คนโสดชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ขอดูไพ่พลังงานของคุณหนึ่งใบค่ะ The Shadow Side โอเค ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนมือที่สามนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะก่อเกิดทำให้เกิดความเสียหายแก่ดวงชะตาของตัวเราเลยนะ ต้องระมัดระวัง ทีนี้มาดูว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คนโสดเป็นยังไงบ้างค่ะ เป็นความรักคุณเป็นคนสายเปย์นะเนี่ย ถ้าไม่มีเงินก็เปย์ใจสุดๆ ดูแลสุดๆ take care สุดๆ นะคะ อืม แล้วก็ เอ่อ ทุ่มเทเพื่อความรักอะนะคะ มันก็เลยทำให้ไม่วายคนรักเก่าอะชอบกลับมาวนเวียนในชีวิตคุณเสมอบางท่านคุยกับชาวราศีราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่เขากลับมาวนเวียนในชีวิตของคุณก็คือว่า พอไปเจอใครๆก็ยังไม่ดีเท่าคุณ ยังไม่เปย์เท่าคุณ ยังไม่ดูแล take care เขาได้ดีเท่าคุณ นะคะ มันก็เลยทำให้เขากลับมาหาคุณเสมอ ตอนนี้ก็มีคนรักเก่าที่เหมือนจะกลับมาวนเวียน บางคนก็มาดู story หรือบางคนก็เหมือนกับว่าพยายามวนเวียนดูคุณอยู่บ้างว่าคุณเป็นยังไงนะ โอเคหรือเปล่า happy อยู่หรือเปล่า ชีวิตเป็นยังไงบ้างอยากรู้นะคะ อืม ตอนนี้คุณมีความสัมพันธ์ใหม่ๆบ้างไหมเอ่ย ขอดูหน่อย อุ้ย ค่อนข้างเป็นดาวค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุม บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ค่อนข้างที่จะเป็นดาว มีคนเข้ามาชอบเยอะแยะมากมาย แต่คุณวางตัวในทางที่ดีนะ พยายามไม่ได้ให้ใครเข้ามาง่ายๆ บางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล และแต่คุณก็ให้ความยุติธรรมกับทุกคนที่เข้ามานะคะ แต่พอให้ความยุติธรรมกับพวกเขาคราวนี้มันแบกไง พอคุยหลายคนไง มีคนเข้ามาก็เปิดโอกาสให้คนนู้นคนนี้คุย คราวนี้มันแบก แบ่งเวลาไม่ได้ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคน หรือตัวคุณเองยุ่งซะจนทำงานยุ่งซะจนแบบ คุยกับคนนู้นคนนี้บ้าง แต่ก็ไม่ได้คุยได้บ่อย นะคะ แบกภาระเรื่องงาน แบกภาระเรื่องชีวิตส่วนตัวมาก แต่ก็มีคนเข้ามานะ อืม อ่ะ ทีนี้ขอดูต่อว่า มีใครคิดถึงคุณหรือเปล่าคะ มีอ่ะ ระวังคนมีเจ้าของอ่ะ ไพ่บอกเลยว่าคุณรู้อยู่แล้วด้วยว่าเขาเป็นใคร บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎ บางท่านคุยกับชาวราศีมีน มีคนมีเจ้าของใกล้ตัว คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นใคร มาปรึกษาหารือคุณบ่อยๆ เรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ ตอนนี้เขาแอบชอบแอบมองคุณอยู่อะ ดูแนวโน้มเลยแล้วกันเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเกิดอะไรขึ้นคะ อ่า บางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก อืม ความสัมพันธ์ต่างๆที่เคยมีมันจะหายไปหมดเลยประมาณช่วงต้นเดือนอะเงียบไปหมดเลย คนที่เคยคุยหรือเคยแวะเวียนเข้ามาทักทาย จะยังไม่มีความสัมพันธ์ใดๆเกิดขึ้นในสัปดาห์แรกวีคแรก ตัวคุณเองน่าจะไปโฟกัสกับชีวิตมากกว่านะคะ แต่พอในสัปดาห์ที่สองถัดมาค่ะ คราวนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ มามาจากไหนต่อไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยค่ะ คนที่แอบเล็งคุณไว้กำลังจะเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่จงระวัง ดูไว้ก่อน อดทนดูไว้ก่อน เพราะคนนี้จะมาแบบรักชอบมากให้หัวใจเราเลย แต่จงระวัง ขอดูต่อ จงระวังยังไง นั่นไง แต่จงระวังความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนเราได้แค่ถือเหรียญ เป็นเด็กถือเหรียญ เหมือนมีความมั่นคงหนักแน่นนะ เป็นความรู้สึกที่ดีนะ แฮปปี้มากเลยนะ แต่เป็นการแอบคบแอบคุยไพ่ The High Priestess นะคะ และสุดท้ายปัญหาก็ตามมา ระวังจะตกไปอยู่ในที่นั่งลำบากไปชอบเขาแล้ว แต่ว่ามารู้ทีหลังว่าเราเป็นมือที่สาม หรือเขายังไม่เคลียร์กับคนรักของเขา ยังไม่จบนะ อืม อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ กับคนโสดนะ ชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ค่ะฐานะไม่ชัดเจน ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ขอไพ่พลังงานของคุณหนึ่งใบนะคะ ไพ่ The Hermit นะคะ มานั่งคุยกับชาวราศีกันลัคนากัน โยนหินถามทางน่ะ อืม คือมันยังมีแสงไฟที่จะสามารถยังมองเห็นกันได้อยู่ แต่ก็ยังไม่มีอะไรที่มันคืบหน้านะคะ อะไรที่ยังเดิมๆซ้ำๆยังคุยๆแบบเดิมก็ยังคุยอยู่นะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่ามาดูอันนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อสถานการณ์ก่อนหน้านี้ในความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไง มันมีปัญหาค่ะ มีการเงียบใส่กันนะคะ เราก็อยากได้อย่างนั้น เขาก็อยากได้อย่างโน้นนะคะ มีเรื่องของทัศนคติที่ไม่ตรงกัน มีอยู่ช่วงหนึ่งความสัมพันธ์จะขาดออกไปและจะหลุด จะหลุดมือแล้วนะคะ มีใครคนนึงงี่เง่าอารมณ์เสียนะคะ ทุกอย่างกันอาจสลับกันได้อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขา แล้วก็เหมือนเงียบๆกันไป อยู่สักพักหนึ่งแต่สุดท้ายก็กลับเข้ามาในความสัมพันธ์แบบเดิมนะคะ แต่ความสัมพันธ์ก็เหมือนมันเป็นแผลไปแล้วอ่ะ ก็เหมือนมีความหวาดระแวงกันว่าเธอจะระแวงไหม จะวีนอีกไหมนะคะ เกิดความกลัวในความสัมพันธ์ เกิดมีเรื่องหึงหวงนะคะ ว่าเขาจะมีคนคุยคนอื่นอีกไหม ที่เราไปเจอไปเห็น หรือมีคนอื่นพยายามจะเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์อีกไหม หรือปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ทะเลาะกันเรื่องของทัศนคติที่ไม่ตรงกัน ความเอาแต่ใจตัวเองเนี่ย มันจะหมดไปหรือยังอ่ะ ทีนี้ดูต่อ เขาคนนี้ค่ะ คาดหวังในความสัมพันธ์นี้มาก เขาคนนี้คิดยังไงกับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ก่อน เขาชอบคุณนะคะ เขาชอบคุณนะ เขาคิด ว่าคุณเหมาะสมกับเขาในทุกๆด้านนะ เนี่ยเขาเขารักคุณด้วยเนี่ย เขารู้สึกดีกับคุณมากเลย ก่อนหน้านี้เขาเคยพยายามจะปรับตัวเพื่อคุณหลายครั้งแล้วนะ อืม เขาคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยเพียงใดค่ะ คาดหวังค่ะ อยากจะไปอยู่ด้วยกัน บางท่านคุยกับชาวต่างชาติ อยากจะไปเจอกัน นะคะ อยากจะไปเจอกัน อยากจะไปอยู่ด้วยกัน อยากจะเข้าสู่พันธะไพ่ The World นะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ มันมีเรื่องของอารมณ์และทัศนคติ บางคนเรื่องวัฒนธรรมเนาะ culture อะไรต่างๆ นะคะ เอ่อ เข้ามาเกี่ยวพันกันด้วย แล้วก็ ความรู้สึกประสบการณ์การใช้ชีวิตของคุณทั้งสองคน อายุที่ต่างกันมากๆ อันนี้ในบางคนบางท่าน ควรจะคบคนที่อายุน้อยกว่าหรือมากกว่ามากๆ ห่างกันมากๆนะคะ เออ เขาเองก็เลยมีความกลัวตรงนี้เหมือนกัน ในเรื่องของทัศนคติตรงนี้ ทีนี้ดูตัวคุณบ้างคุณคิดยังไงกับเขาคะ เขาเป็นตัวเลือกค่ะ คุณยังไม่คิดจะเลือกเขา ดูไพ่สิ คุณไม่คิดที่จะปล่อยเขา แต่คุณก็มองหาอนาคตข้างหน้านะ เนี่ยไพ่กำลังมองไปข้างหน้า แต่มือก็ยังจับไม้เท้าอยู่เห็นไหมคะ อ่า ไพ่ใบนี้ชัดเลย เรายังมองว่าเขาเป็นตัวเลือกเป็นช้อยอยู่ คุณอาจจะคบกับคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส นะคะ อืม แต่คุณก็ชัดเจน บางท่านคุยชาวราศีเมษลัคนาเมษ ฉันจะนั่งรอดูสถานการณ์อยู่ตรงนี้แหละ ฉันก็ไม่คิดที่จะไปไหน ยังไม่ปล่อยเธอไปหรอกนะ คุณคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยเพียงใด ไพ่สองใบ มีความคาดหวังอยู่นะคะ ไพ่สองไม้เท้า คาดหวังอยู่นะ แต่ก็ไม่กล้าคาดหวังมาก เพราะกลัวเจ็บ เพราะเคยเจ็บกับความสัมพันธ์ที่มันผ่านมา กลัวไปติดกับ กลัวกลับไปเป็นคนโง่เหมือนเดิม กลัวการผิดหวัง กลัวจะกลับไปเสียใจผิดหวังอีกเหมือนเดิม ขออภัยนะคะ หมอขออนุญาตพูดคำไม่สุภาพนิดนึงนะ อืม นะ อ่ะ โอเค แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ มาดูกัน พวกคุณจะมีบทสนทนาคุยกันนะคะ คุยกันมากขึ้น พวกคุณจะลดอัตตาหรืออีโก้ลงเยอะเลย นะคะ จะมีการพูดคุยลดอัตตาอีโก้ลงเยอะเลย นะคะ อ่า แต่ไม่วายค่ะ ประมาณกลางเดือน มีเกณฑ์มีปัญหาเรื่องมือที่สามเข้ามาค่ะ เกิดความเข้าใจผิดกันเรื่องของมือที่สาม แล้วก็บอกลาบอกเลิกกันไป ไพ่ The Death บางท่านคุยกับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก คุณทั้งสองคนต่างหันหลังให้กัน แล้วก็ไม่รู้จะกลับมายังไง ขอดูสถานการณ์ของ reaction ของเขาหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ เขายังคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็พยายามมาส่อง แล้วเหมือนกับพลังหาวิธีในการกลับมา reaction ของคุณล่ะคะ คุณก็รอเขากลับมานะคะ แต่ถือดาบรอเลย คือแบบว่าจะกลับมาไม้ไหนเอาสิ อยากรู้เหมือนกันแบบไหนดี ขอดูบทสรุปสุดท้ายของความสัมพันธ์แล้วมันจะเป็นยังไงคะ จะได้กลับมารักกันไหม โอ้ ชัดเจนค่ะ ไพ่สองถ้วย <laughs> พ่อแง่แม่งอนจริงๆ กลับมา เดี๋ยวจะได้กลับมารักกัน กลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะคะ อืม กลับมารักกันเหมือนเดิม แต่ไม่วายนิดนึงนะ ประมาณปลายเดือนค่ะ คนที่เข้ามาเป็นประเด็นอะ ในความสัมพันธ์เนี้ย จะพยายามเข้ามาแทรกกลางอีกแล้ว ในความสัมพันธ์เนี้ย จะพยายามเข้ามาแทรกกลาง เจ็ดดาบ เนี่ย พยายามที่จะเข้ามาแทรกกลาง แล้วพวกคุณรับมือกันยังไงอะ ประมาณปลายเดือนดูสิ เขาพยายามจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นว่าเขาเป็นคนดี ส่วนตัวคุณก็จะไม่ judge เขาหรือพิพากษาเขา บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภบางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ อืม โอเค message อะไรที่เขาอยากบอกคุณคะ ขอหนึ่งใบ เขาเหมือนเขาบอกว่าเขาไม่ใช่เด็กอะความคิดเขาโตแล้ว นะคะ ส่วนคุณอยากจะบอกอะไรกับเขา The Magician อืม เหมือนคุณอยากจะบอกเขาว่าจริงๆ เรื่องนี้มันง่ายมากเลยนะ เราจะสามารถจัดการมันได้ทุกอย่างเลย คุณคุณสบายๆอ่ะ คุณว่าคุณรับมือมันได้ คุณมีความมั่นอกมั่นใจว่าคุณจะรับมือกับสถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ คุณไม่ได้จะบอกให้เขาวางใจ คุณแค่เหมือนจะข่มเขาด้วยซ้ำไปเนี้ย รู้สึกถึงพลังงานนะ The Magician คือแบบ ฉันมีคทา ฉันมีเหรียญ ฉันมีถ้วย ฉันมีไม้เท้าอ่ะ คุณจะมาไม้ไหนอ่ะ ก็ลองดูสิ ประมาณเนี้ย ใจเย็นนะ ความรักไม่ใช่เกมนะจ๊ะ ที่รักนะคะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ กับสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ คนมีคู่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะไพ่พลังงานหนึ่งใบจ้า Nine of Swords ลบกัน อย่าลบกันนะใจเย็น <laughs> อืมหวาดระแวงหึงหวงว่าแบบมีส่วนเกินมีมือที่สามเข้ามาตลอดเลย ทำไมล่ะ มือที่สามไม่ได้มาในรูปแบบของผู้หญิงผู้ชายที่เข้ามาแทรกกลางด้วยนะ เป็นมือที่สามที่เข้ามาในรูปแบบญาติพี่น้องแบบเพื่อนอะไรอย่างงี้ด้วยนะ นะคะ ที่คือเออที่เข้ามาน่ะ เป็นประเด็นน่ะ จะเป็นเรื่องเงินเป็นเรื่องทรัพย์สินจะเป็นเรื่อง อะไรต่างๆด้วยนะคะอ่ะทีนี้ดูต่อเลยค่ะ ดูต่อเลย สถานการณ์ก่อนหน้านี้ในความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง คามา อืม ถามถามอย่างตอบอย่างประมาณนี้ปัญหาแรก แล้วก็มีอีโก้ใส่กัน นะคะ อืม มีอีโก้ใส่กัน แล้วก็เหมือนกับประมาณว่า เอ่อ ความจริงมันเปิดเผย รู้ทุกอย่าง รู้ทุกสิ่งแล้ว รู้ทั้งหมดแล้วนะคะ หาหลักฐานได้ไหม เอามีหลักฐานด้วยนะคะ มีหลักฐานด้วย เห็นแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้แบบนี้นะคะ เกิดความหึงหวง มีปัญหาเรื่องเงิน บางคนบางท่านไปจับได้เรื่องเงินด้วย เรื่องจับได้เรื่องเงิน จับได้เรื่องการแบบว่า เขาเขาเขามีการ เอ่อ ไปเล่นพนันหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินอะนะคะ แล้วทำให้คุณจะต้องมีมีความเดือดร้อนอะไรบางอย่าง แล้วไปเอาญาติพี่น้องมาเกี่ยวข้องด้วย เอาที่ดงที่ดินไปจำนองจำนำ อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านนะ แต่สรุปเอาง่ายๆเลยคือว่า ก็ปัญหาหลักๆก็คือเรื่องของส่วนเกินที่เข้ามาในชีวิตที่เป็นปัญหาเป็นประเด็นในเรื่องของความรักครั้งนี้ค่ะ นะคะ อืม แต่ส่วนเกินเหล่านี้ก็มาจากความที่พวกคุณสร้างขึ้นมาเองนะ นะ แล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นนะคะ คนรักของคุณคิดยังไงคุณคะ ขอสามใบ เขาเหนื่อยมากเลยอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย เขาเหนื่อยมากๆเลย เขารู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมาเขาต่อสู้อยู่คนเดียวลำพัง เขาต้องฮีลใจตัวเองตลอด บางท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุม ถ้าไม่ใช่คู่ของคุณปิดนะคะ ปิดคลิปนะจ๊ะ เพราะว่าไม่อยากให้ฟังแล้วไปทะเลาะกันนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ คุณคาดเขาคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยเพียงใด ตอนนี้เขาไม่รู้อะไรเลยค่ะ เขาแค่อยากจะปลดบ่วงพันธนาการตรงนี้ออกไป ไม่อยากให้ทะเลาะกัน แต่เขายังคาดหวังอยู่นะ มีความคาดหวังอยู่ตรงที่ว่า ถ้าคุณยอมคุยกับเขาดีๆ แล้วมาตกลงปรับความเข้าใจกัน เขาเองก็จะปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ คุณคิดยังไงกับคนรักของคุณคะ ขอไพ่สามใบ คุณเจ็บแต่คุณก็จะไปต่อ คุณรักเขา แต่ถ้าเกิดเขาไม่ดีขึ้นมา คุณก็พร้อมที่จะสู้กลับนะ แน่เออคุณคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยเพียงใด คาดหวังนะ เพราะเขาอาจจะยังเป็นที่สุดของคุณอยู่อะยังไม่มีใครที่จะสามารถเป็นที่สุดของคุณได้แล้วนะคะ อืม เขาจะเป็นที่พึ่งหรือคุณเป็นที่พึ่งให้เขา หรือว่าคุณรู้สึกว่ามีเขาแล้วคุณรู้สึกมีความเป็นผู้นำ อันนี้ในกรณีบางคนบางท่าน แต่ต่างคนต่างก็ต้องพึ่งพากันช่วยเหลือกันประมาณนี้ค่ะ จะมีเรื่องบ้านมีทรัพย์สินอะไรบางอย่างมีผลประโยชน์อะไรที่จะต้องคุยกันต่อเนื่องนะคะ ทีนี้ขอดูกันต่อเลยนะคะว่า แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง มันจะมีการตรวจสอบกันเรื่องของผลประโยชน์ เรื่องการเงิน ทรัพย์สินค่อนข้างเยอะด้วยการตรวจสอบครั้งนี้นะคะ อืม เออ มันจะมีการไปขุดคุยแล้วไปเจอว่าเพื่อนของเขาหรือว่าเพื่อนของคุณทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ มีผลหรือมีส่วนร่วมในผลประโยชน์ตรงนี้ แล้วทำให้เป็นปัญหา The Tower เกิดขึ้นแบบกระทันหันทำให้คุณทะเลาะกันมีปัญหามีปากเสียงกันนะคะ แล้วก็มีใครคนหนึ่งที่แบบไม่ฟังอะไรแล้วก็ออกไปจากบ้าน เดินไปเดินทางไกลไปเลยนะคะ ไม่สนใจแล้ว ทีนี้เป็นยังไงต่อบ้าง อืม คือทะเลาะกันไม่พอหายกันออกไปจากบ้านแล้วเนี่ย มันจะมีตัวเลือกใหม่เข้ามา แทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์หรือคนที่เคยเป็นคู่กรณีอะไรเงี้ยกลับมาวนเวียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม แต่ก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้พวกคุณมีการไปดึงเขากลับมามาหาแล้วนะ ก็กลับมาคบกันนะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ก็คบกันได้ไม่นานก็เกิดเรื่องกันอีกอ่ะ อืม เกิดความสัมพันธ์กันอีกอ่ะ เพราะไพ่ The Lover มันขึ้นมาเนี่ย ก็คือเกิดเรื่องกันอีกก็คือ คนที่เคยเป็นประเด็นก็กลับมา คือพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจริงนะคะ อืมลัคนาราศีสิงห์อ่ะดาวอริไปอยู่ปัตตานีไง เป็นพินทุบาทด้วยนะคะก็ค่อนข้างที่จะแบบความรักโคตรชุลมุนเหลือเกิน อืม ความสัมพันธ์ของคุณจะจบกันยังไงในเดือนนี้นะในเดือนนี้ก่อนนะทุกคนนะ Justice โอ้ยบางท่านคุยกับชาวราศีเออบางท่านคุยกับชาวราศีตุลบางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภ ระมัดระวังนิดนึงใจเย็นๆ calm down calm down นะจ๊ะที่รักนะ อาจจะมีพูดคุยกันเรื่องถึงหย่าร้างต้องระวังมากๆแต่จะมีผู้ใหญ่มาคอยไกล่เกลี่ยแต่ผู้ใหญ่คอยไกล่เกลี่ยก็ไม่สำเร็จค่ะ ไม่สนใจหนีหายไม่ฟังใครทั้งนั้นน่ะไม่มีใครเชื่อได้ไม่เอาเป็นอารมณ์นะคะทุกคน นึกถึงเวลาที่ผ่านมาใจเย็นๆก่อนลองกันอีกสักครั้งเถอะลองกันดูอีกสักครั้งหนึ่งแต่มันก็มีแนวโน้มอีกว่าคุณจะไปจับได้อีกว่าที่มาของเงินที่เขามีแอบซุกแอบซ่อนอะไรอย่างอีกนะคะ เอาเป็นว่าถ้าไม่ใช่เรื่องของคุณปิดคลิปไปอย่าฟังทั้งหมด ถ้าอยากรู้อะไรมาดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะจะได้อ่ะเป็นแนวทางอะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วอ่ะ ไม่ต้องมาดูดวงส่วนตัวกับหมอเลยก็ได้นะแต่แค่ ตั้งรับกับมันด้วยสติและสติสัมปชัญญะของตัวเองให้มากที่สุด นะคะแก้ไขไปทีละเรื่องอยู่กับสัจจะความเป็นจริง นะอยู่กับสัจจะความเป็นจริง กับสิ่งที่เป็นอยู่เราต้องยอมรับว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นต้องอยู่ระดับไป นะคะเข้าใจมากๆพูดง่ายดิหมอมัน แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่เรา control ไม่ได้คือปัญหายังไงมันก็ต้องเกิดยังไงมันก็ต้องเจอในประโยคนี้มันมีอยู่ในคลิปรายการศรัทธาสติที่หมอ เอ่อเอ่อ collab กับพี่หมอบีทูตสื่อวิญญาณด้วยนะมีอยู่ตอนหนึ่ง เออ นะคะมันมีอยู่ตอนหนึ่งทางออกของปัญหาก็คือก็คือปัญหานั่นแหละ <laughs> ทุกคนสามารถไปดูได้ไปฟังย้อนได้ไปฟังย้อนได้ในคลิปนั้นมีการสอบมีการพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับศรัทธาอะไรต่างๆด้วยนะก็ลองคุยก็ลองไปดูนะคะแต่เอาเป็นว่า ใจเย็นๆหมอเห็นไพ่สองถ้วยหมอยังรู้สึกว่าตามทรายหมอหมอคุณยังมีกรรมมีบุญมีบารมีอะไรที่ยังคู่กันไปได้อยู่ อย่านำปัญหานอกมารวมกับปัญหาใน นะคะโอเคอ่ะ ดูเมสเซจที่คนรักของคุณอยากบอกคุณหนึ่งใบ เออ เขาเป็นคนเถียงค่อนค่อนข้างข้างข้างคูๆอ่ะใช้คำนี้แล้วกันเนาะวัยรุ่นอาจจะไม่รู้จักแปลว่าอะไรคือเถียงไปแบบไม่มีเหตุมีผลนะคะ อืม เออคุณมีอะไรอยากจะบอกคนรักของคุณ สามดาบคุณเสียใจมากๆมากๆจริงๆกับสิ่งที่เขาทำประมาณนี้นะ โอเค อ่ะ ก็ ประมาณนี้ใจเย็นๆนะคะโอเคนะ อืม อ่ะประมาณนี้เลยนะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กับคนมีคู่ค่ะ การงานค่ะ การงาน การงานชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ โอ้โห วาง process ให้ดีเดือนนี้นะจ๊ะ มีเรื่องที่จะต้องแก้ปัญหาจัดการเรื่องงานค่อนข้างเยอะนะคะ อืม เรื่องการเงินด้วยที่จะต้องมาเกี่ยวพันกับเรื่องการงาน จะต้องแก้จัดการให้ดี มีโอกาส มีโอกาสที่จะแบบว่าทำเรื่องผลประโยชน์ต่างๆ เรื่องการเงินเสียหายด้วยนะคะ ต้องระมัดระวัง อืม ไพ่ Wheel of Fortune โอเค แต่ว่าก็ยังมีคนที่จะเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณทันนะคะ เกี่ยวกับปัญหาเรื่องการงาน มีโอกาสมี partner ที่ดี เข้ามาคอยช่วยเหลือ มีโอกาสได้งานใหม่ ได้โปรเจกต์ใหม่ๆ จากงานเดิมที่มีอยู่แล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาอีกนะเนี่ย อืม นะคะ อ่ะ คุณอาจจะต้องทำงาน สองสาม ทาง มีรายได้ สองสาม ทางนะคะ เนี่ย มี partner หุ้นส่วนเข้ามา The Lover นะคะ หรืออาจจะทำงานกับคู่ครองคนรักนะคะ แต่ต้องระมัดระวังปัญหาการทำงานกับคู่ครองคนรัก หรือทำงานกับ partner ที่จะตามมาเหมือนกัน เกิดขึ้นแบบกระทันหัน เพราะว่าอะไรเอ่ย เหตุผลเพราะว่าการวางแผนที่ผิด การวางแผนที่ไม่ถูกต้องนะคะ การวางแผนที่แบบผิดระเบียบอะนะคะ การสื่อสารที่ไม่ตรงไปตรงมานะคะ อืม การสื่อสารที่ไม่ได้ตรงไปตรงมานะ อืม อ่ะ ต่อไปนะคะ ใครมี ใครอยากได้งานใหม่ได้ แต่งานใหม่ที่คุณเข้าไปเนี่ยมีเกณฑ์ที่พื้นฐานของงานของเขามันเป็นงานที่มาจากพื้นฐานของการแก้ปัญหา คุณจะต้องเข้าไป แต่ว่าโอกาสนี้มันเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้คุณได้เข้าไปแสดงสปิริตนะ โชว์ผลงานเลยค่ะ The show must go on ไปเลยนะ แล้วก็คุณก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีเครดิตขึ้นมาได้ ประมาณช่วงปลายๆ ประมาณช่วงประมาณสัปดาห์ที่สามของเดือนนะคะ ของเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีสิงห์จะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะ โชว์ผลงานให้ไปเลย โชว์ความสามารถไปเลยนะจ๊ะ อืม แต่ที่ยุ่งยุ่งเกิดความผิดพลาดเลยคือปลายเดือน อ่ะ ต้องระมัดระวัง การเงินค่ะ เป็นยังไงบ้าง มีเงินเยอะ แต่ก็ใช้เงินเยอะค่ะ ความรับผิดชอบเยอะค่ะ ราชาถือถ้วยนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องลูกนะคะ เรื่องลูกเรื่องบริวารอะไรต่างๆ มีเกณฑ์ถูกหวยด้วยนะเนี่ย มีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากบุตรบริวารนะ อืม ส่วนเรื่องอื่นๆล่ะคะ ค่าใช้จ่ายจิปาถะก็มาอยู่ตลอดค่ะ หาได้มากใช้ได้มาก เงินก้อนที่หวังไว้มีเกณฑ์ได้หรือไม่ ได้แน่นอนค่ะ จะต้องไปเข้าไปเจรจาอีกรอบหนึ่ง จะต้องเข้าไปเคลียร์อะไรให้เขาเห็นอีกรอบหนึ่งก่อน แสดงความสามารถอะไรบางอย่างไปแก้ปัญหาก่อน แล้วได้แน่นอนในเดือนนี้นะคะ เรื่องการเงินที่รอไว้นะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้เลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ กับการงานการเงินค่ะ